งานของจิตเป็นงานละเอียด ละเอียดยิ่งกว่างานอื่นใด เท่าที่ได้ผ่านมา งานของจิตนี้ต้องได้ใช้ สติปัญญาทุ่มเทลงอย่างเต็มความสามารถจริงๆ คำว่าสติปัญญา ก็มีความอ่อนแอ และมีความกล้าแข็งได้เหมือนกัน ขณะที่เราพยายามฝึกฝนอบรมสติ ปัญญาของเราเบื้องต้นก็ล้มลุกคลุกคลาน แพ้มากกว่าชนะถ้าพูดถึงเรื่องความชนะ ได้น้อยกว่าเสียไป แต่ยังดีกว่าที่เสียไปตลอดเวลาซึ่งไม่มี ความรู้สึก ว่า ตนเสียไป หรือไม่ได้คิดว่าตนต่อสู้เพื่ออะไรหรือแก้ไขอะไรบ้าง ยังดีกว่าอย่างนี้ เพียงขณะที่เริ่มฝึกหัดจิตเบื้องต้นเราก็ได้เริ่ม ใช้สติแล้ว คือ มีความตั้งท่าตั้งทางภายในจิตใจคือทำความรู้สึก มีเจตนาพร้อมไม่เช่นนั้น มันก็ไม่ทราบ เรื่องของจิต ที่คิดออกอย่างละเอียดละออ ส่วนงานอื่นๆเราจะ ทำอะไรทางกาย เราก็ทำไปได้อย่างสะดวกสบายคิดไปไหนก็คิดได้แต่งานนั้นก็ไม่เสีย แต่งานของจิตนี้ ถ้าจะปล่อยคิดไปอย่างนั้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าคิดก็ต้อง คิดด้วยเจตนาจริงๆคือคิดอ่านไตร่ตรอง ซึ่งเรียกว่าเป็นงานอันหนึ่ง แต่คิดตามธรรมดา ของนิสัยจิตนี้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจึงเรียกว่างานละเอียด แต่ก็เป็นงานเพื่อเรา โดยเฉพาะจริงๆอันดับแรกก็คือเพื่อเรา อันดับต่อไปก็เพื่อผู้อื่น ที่ควรจะรับหรือควรจะได้สงเคราะห์กัน เป็นลำดับ ดังพระพุทธเจ้าของเรา ในขณะที่เสด็จออกทรงผนวชเบื้องต้น พระดำริในเบื้องต้นก็ แม้จะมีความปรารถนาว่าจะเป็นศาสดาสอนโลกก็ตามแต่ก็ไม่มีน้ำหนักยิ่งกว่าที่จะ บำเพ็ญพระองค์ เพื่อความรู้แจ้งแทงตลอดหรือเพื่อความแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องอยู่ภายในพระทัยคือกิเลสอาสวะ ทั้งปวง นี่เป็นภาระที่หนักหน่วงมากทีเดียว ขนาดที่ตัด จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนี้ สัตว์โลกตัดกัน ไม่ค่อยออกหรือตัดกันไม่ออกแต่พระพุทธเจ้าทรงฝืนอย่างยิ่ง ถ้าเราพูดตามภาษาของเรา อะไรจะรักยิ่งกว่าเมียนะ อะไรจะรักยิ่งกว่าลูกนะ อะไรจะรักยิ่งกว่าสมบัติพระสถาน ยิ่งกว่าเกียรติยศเกียรติศักดิ์ อำนาจวาสนาที่ตนปกครองอยู่ อันดับแรกก็คือ พระชายา นี่เป็นสำคัญมากเพราะเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกัน อันดับที่สอง รองลงมาก็คือ พระราชโอรส แม้จะ เสด็จเข้าไปชมพระโอรสในขณะที่จะ เสด็จออกทรงผนวช ยังต้องฝืนพระทัย หากว่า เสด็จเข้าไปเยี่ยมพระโอรส ซึ่ง กำลังไสยาสน์อยู่กับ พระมารดา ก็เป็นเหตุให้พระมารดานั้นตื่นขึ้นมา แล้วจะเป็นอุปสรรคต่อการผนวชของพระองค์ สุดท้ายก็ต้องตัดทั้งสอง ฝืนจิตฝืนใจตัดอย่างยิ่ง เหมือนกับว่าหัวใจลอยไปเลย เสด็จออกไปเต็มไปด้วยความห่วงความใย ตั้งแต่วาระแรกที่เสด็จออกจนกระทั่งการบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ความคิดความห่วงใยไม่มีอะไรที่จะมากยิ่งกว่ากิเลส ประเภทนี้ เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมากที่สุด อยู่ภายในจิตใจ แต่พระองค์ก็ทรงฝืนเต็มพระสติกำลังความสามารถตลอดมา นอกจากนั้น แล้วยังฝืนต่อความเป็นอยู่ สถานที่อยู่ การบำเพ็ญ ลำบากลำบนขนาดไหนพระทัยตั้งไว้ไม่ลดละไม่ท้อถอย ถึงจะคิดถึงอะไรๆก็ตาม พยายามตัดอยู่ตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันทั้งนั้น การถอดถอนกิเลสต้องถอดถอนสิ่งเหล่านี้ จำเป็นต้องฝืน คิดดูตั้งแต่ขณะเสด็จออกทรงผนวชเบื้องต้น จนกระทั่งถึงวันได้ตรัสรู้เป็นเวลา6 ปีนั้น จะมีความทุกข์ความทรมานมากมายเพียงไร เพราะเป็นคนละโลก กับที่พระองค์ประทับอยู่แต่ก่อน กับที่ไปประทับอยู่ในป่า แล้วการบำเพ็ญ ก็ต้องเป็นไปด้วยความเข้มงวดกวดขันสละเป็นสละตาย สลบสลาย3 ครั้งนาน อดพระกยาหารถึง49 วัน ทำไมจะไม่ทุกข์ เพียงอด9 วัน 4 วันก็เป็นกองทุกข์พอแล้ว แต่เพราะอย่างยิ่งในวัดป่าวันตาก็เคยอดเหมือนกันได้เวลานานๆตั้ง40 กว่าวันก็ได้ แต่ท่านก็ต้องทุกข์ของท่านเต็มที่ เป็นแต่เพียงว่าแง่การปฏิบัตินั้นผิดกันกับพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์ทรงอดพระกยาหาร ไม่เสวยเลย49 วันนั้นเป็นความมุ่งจะตรัสรู้เพราะการอดอาหารนั้นเท่านั้น โดยไม่มีความเพียรทาง จิตใจเข้าเกี่ยวข้องเลย แต่ที่พระท่านอดนี้ท่านอดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจ คืออันนั้น เป็นแง่หนึ่งแห่งอุบายวิธีแก้กิเลสหรือเป็นการช่วยการแก้กิเลสในทางจิตตภาวนาจึงมีผิดแปลกกันอยู่ที่ตรงนี้ แล้วการฝึกการทรมาน ทั้งร่างกายก็ไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยการหลับการนอนก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาการทั้งสี่คือยาบทยืนเดินนั่งนอนไม่มีความสะดวกสบายเลยภายในจิตใจก็รบกับกิเลส ทุกประเภทที่มีอยู่ฝังอยู่ภายในใจเหตุใดจะไม่รับความทุกข์ความลำบากความทรมาน ความทุกข์นี้ ไม่มีใครต้องการแต่ก็จำเป็นต้องฝ่าฝืนก้าวเข้าไปสู่กองทุกข์ นั้นจนกระทั่งผ่านไปได้ ในขณะที่ก้าวเข้าไปผ่านไปกับกองทุกข์ ในอิริยาบถทั้งสี่ซึ่งเป็นไปอยู่ในร่างกายของเราล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกข์นั้นใครจะไม่มี ความทุกข์ความลำบากมากมาย จะไม่รับความทรมานทั้งทางด้านจิตใจด้วย ต้องทรมานอย่างเต็มที่ต้องทุกข์อย่างแสนสาหัส จนกระทั่งได้ตรัสรู้แล้ว โดยวิธีที่ถูกต้องคือทรงกำหนดอานาปานสติ แล้วจึง ได้เบาพระทัยลง เรียกว่าเป็นคนละโลกอีกเช่นเดียวกัน คือพระทัยที่เต็มไปด้วยกิเลสแต่ก่อนนั้นได้กลายเป็นพระทัยที่บริสุทธิ์ขึ้นมา เต็มดวง แล้วก็นำมาสั่งสอนโลก การเกี่ยวข้องกับโลก แนะนำสั่งสอนไปนานเท่าไหร่ ก็ย่อมมีความสนคนประชาชนก็ย่อมมีความสนใจมากขึ้นโดยลำดับเพราะต่างคนต่างจะหนีทุกข์ต่างคนต่างจะหาความสุขใส่ตนเองหาหลักฐานหาที่พึ่งทางจิตใจ พอได้ยินกิตติศัพท์กิตติคุณของพระองค์ ว่าเป็นผู้ทรงสั่งสอนโดยถูกต้อง แม่นยำก็ยิ่งเกิดความสนใจมากขึ้น ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์จนปรากฏเป็นพระสาวกขึ้นมามากมายก่ายกอง นอกจากนั้นก็ยิ่งแตกแขนงออกไปแล้วพุทธภาระ ที่พระองค์จะทรงเกี่ยวข้องกับประชาชนนั้นมีจำนวนมากมายเพียงไร นี่ก็เป็นความทุกข์โดยลำดับแต่ความทุกข์ประเภทนี้เพื่อสงเคราะห์โลกโดยตรงไม่เกี่ยวกับพระทัยของพระองค์ที่จะต้องแก้ไข กิเลสอาสวะออกจาก ภายในนั้นเลย นี่เราสรุปความ ทุกข์ความลำบาก แห่งการ ประกอบความภาคเพียรและพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากอำนาจแห่งความกดถ่วง หรือข้อบังคับธรรมชาติอันหนึ่งที่บังคับภายในพระทัยของพระพุทธเจ้า มีความทุกข์ความลำบากความทรมานเช่นนั้น ในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นมาด้วยความลำบากเช่นนี้ พระพุทธเจ้าก็ทรงลำบากเช่นนั้นการสั่งสอนก็ต้องสั่งสอนตามปฏิปทาที่ทรงบำเพ็ญมามีความลำบากหรือหนักเบามากน้อยเพียงไร เช่นเดียวกันจะสั่งสอนอย่างอื่นไปไม่ได้ ความเฉลียวฉลาดแหลมคมก็มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้าหากว่า ธรรมะที่จะนำมาสอนโลกเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายโดยไม่ต้องทำความภาคเพียรให้ลำบากลำบนเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะประทานธรรมะที่เหมาะสมให้ทุกๆคน ใครพอฟังแล้วก็สำเร็จมรรคผลนิพพานไปเรื่อยๆไม่ต้องมาฝึกฝนทรมานให้ลำบากลำบนด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทำบุญทำทาน เสียอะไรๆ ตลอดถึงเวลากำลังวังชาไปเลย แต่นี้ไม่มีทาง ที่จะให้เหมาะสมยิ่งกว่า ทางที่ทรงดำเนินมาแล้วและได้ผลมาแล้วอย่างพอพระทัย ได้แก่มัชฌิมาปฏิปทา คือทางสายกลางแปลว่า เหมาะสมที่สุดเนี่ย เราแปลเอาความเลยว่ามัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะสมที่สุด บรรดาจะพูดเครื่องมือกับบรรดาเครื่องมือที่จะแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดที่จะเหมาะสมยิ่งกว่ามัชฌิมาปฏิปทาจึงเรียกว่าเป็นท่ามกลางเสมอ หรือเหมาะสมอยู่ตลอดมา แก่กิเลสทุกประเภทในหัวใจสัตว์ เมื่อมัชฌิมาปฏิปทา เป็นมาอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติจะให้นอกเหนือไปจากมัชฌิมา โดยที่ให้เป็นไปด้วยความต้องการของตน ที่ไม่ต้องดำเนินตามหลักนั้นเลยอย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้ จำเป็นต้องยึดหลักปฏิปทา จะยากจะง่ายจะลำบากอย่างไร ก็เช่นเดียวกับเราถากถางหนทางจะไปสู่จุดที่หมาย มันจะรกรุงรังขนาดไหน เมื่อ เข็มทิศของเราที่ปักลงไปแล้วโดยถูกต้อง มีกุยหมายป้ายทางไว้แล้วว่าต้องเดินต้องทำไปตรงนี้เราก็ต้องทำ แม้แต่ภูเขาก็ต้องเจาะมันทะลุเข้าไปเช่นถ้ำขุนตาลเป็นต้นเนี่ย ต้นไม้จะใหญ่หนาขนาดไหนรกรุงรังเพียงไรก็ต้องถากต้องถาง สูงต่ำก็ต้องขุด ทำลายกันลงจนเป็นที่ราบรื่นเป็นทางที่ควรเดินได้ แต่เราจะเลือกเอาที่อื่นมันเลือกไม่ได้ การดำเนินปฏิปทาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็ถือเอาเรื่องจิตใจของ ที่มีกิเลสอยู่ภายในใจของเราว่ามีมากน้อยเพียงไร ถ้ากิเลสเรานั้นหนา จนมืดดำกำตาแต่ จะให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นให้มันออกหมด ด้วยการ นึกเอาเพียงเท่านั้น ได้แล้ว ศาสนาก็ไม่จำเป็นจะต้องเอามาสอนโลกมากมายพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านก็เป็นมานานแล้ว เป็นมาด้วยความสะดวกเช่นนี้แต่นี้ก็เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา กิเลสของเรามีขนาดไหนที่พอจะเอากบไปใส่ไม้ทั้งต้น มันควรถากควรฟันควรตัดลงไปขนาดไหนเราก็ต้องเอาลงอย่างหนักมือ จนกระทั่ง มันเหมาะสมแก่กบ ที่จะไปใส่เราถึงจะใส่ได้ ถึงความเพียรที่จะใช้สติปัญญาอย่างละเอียดละออให้เหมาะสมกับกิเลสประเภทนั้นนั้นก็เป็นไปเอง ถึงระยะที่จะเอากันลงอย่างหนักสละเป็นสละตายกันลงทั้งส่วนร่างกาย เราก็ยอมรับ สู้กันไป นี่คือหลักมัชฌิมาเป็นอย่างนี้และยังเป็น ที่เหมาะสมกับ บุคผู้ปฏิบัติเป็นรายๆไปด้วย นิสัยของเราเป็นอย่างไร ถ้านิสัยของเรามันหยาบก็แสดงว่ากิเลสมันหยาบ เราต้องทำให้หนักมือ ถ้านิสัยของเรามันละเอียดคือกิเลสมันละเอียดลงไปพิจารณาอะไรมันคล่องแคล่วเข้าไปโดยลำดับแก้กิเลสไปได้โดยลำดับนั้นมันก็ไม่ยาก เพราะกิเลสไม่มากเช่นเราลองถางป่าป่าไม่มากมายอะไรมันก็ถางได้ง่าย ถ้ามันป่าหนาเราจะไปทำให้ง่ายเหมือนอย่าง ป่าไม้บางๆมันก็เป็นไปไม่ได้ มันต้องหนักมือนี่ คนคนเดียวนั่นแหละ กิเลสในขณะที่มันหนักมันหยาบมันหยาบจริง เราต้องได้ใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วง ทุ่มเทกำลังลงเต็มความสามารถเอาตายก็ยอมตายเถอะ นะ อย่างไรก็เรื่องความตายนี้มันเต็มอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเราจะแยกแยะไปไหนจะปลีกตัวไปไหนจากความตายนี้ไม่ให้ตาย ถึงวาระถึงกาลของมันแล้วยังไงมันก็ต้องตาย ป่าช้ามีอยู่กับตัวของเราอยู่แล้วเรากลัวไปอะไร เมื่อจะทำประโยชน์ทำไมจะกลัวตาย การทำประโยชน์ไม่ใช่การทำความล่มจมชิบหายแก่ตัวเอง ซึ่งพอจะกลัวความตายความตายก็เป็นเรื่องความตายอันหนึ่งต่างหาก นี่เป็นเหตุให้เกิด มานะ ในทางที่ดี มีกำลังใจ ขุดค้นกันลงไป ให้มันเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตน ท่านว่าทุก คัมภีร์ทุกคัมภีร์สอนมาลงที่กายที่ใจของเราทั้งนั้น ว่ากองทุกข์คืออะไร ก็คือกองกายก็ดวงใจของเราเนี่ยคือกองทุกข์ขันธ์ห้าแปลว่าหมวดหรือแปลว่ากองนี่กับกองทุกข์นั่นเอง กำหนดดูลงทุกที่ตรงนี้แยกแยะดูให้ดี ให้มันเห็นประจักษ์ว่าทุกข์มันเป็นความจริงเป็นอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นความจริงใจเป็นความจริงเป็นอย่างไร ให้มันเห็นลงที่ขันธ์ที่ใจของเรา นี่เรียกว่าเรียนเพื่อรู้เรื่องของเรา เรานั่นแหละเป็นผู้ก่อเรื่องใส่ตัวเราเองไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใด รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอะไรมาเป็นผู้ก่อเรื่องให้เราอันนั้นเป็นแต่เพียงต้นเหตุ อันหนึ่งที่ให้จิตไปคิดเป็น ยึดเอาสิ่งนั้นแล้วมาเกิดอารมณ์เป็นข้าศึกแก่ตนเท่านั้น ความเป็นข้าศึกอันแท้จริงก็คือความคิดความปรุงความสำคัญมั่นหมายไปในทางที่ผิดของจิตนั่นแหละ จึงเป็นการสั่งสมความทุกข์ขึ้นในขณะที่จิตคิด ไปในทางที่เป็นกิเลสที่ท่านเรียกว่าสมุทัยเป็นเครื่องผลิตทุกข์ ก็เมื่อเราค้นคว้าอยู่ ตลอดเวลาตามสัจธรรมที่เป็นความจริงล้วนๆอยู่แล้ว ด้วยสติปัญญาไม่ลดละความเพียร ความจริงต้องปรากฏขึ้นมาโดยลำดับลำดา จนกระทั่งเป็นความจริงเต็มส่วนภายในจิตใจของเรา ตอนนั้นล่ะ ภาระทั้งหมดที่เต็มไปด้วยความตะเกียกตะกายความฝ่าความฝืนความ ทรมานตนเองเพื่อแก้กิเลสจะหมดไป ทีนี้ก็เหลือตั้งแต่กองทุกข์ซึ่งเป็นกากเมือง อยู่ภายในร่างกายอันนี้ มันก็ไม่เห็นมีพิษมีสงอะไร สมบัติ อันมีคุณค่าอย่างยิ่งก็คือใจ เราได้ประกอบบำเพ็ญบรรจุเข้าเต็มดวงใจของเราแล้ว มันก็เหลือแต่กากเมืองคือขันธ์ห้า ในแต่ร่างกายอ้าว แต่ไปเมื่อไรก็ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะพิจารณาเพื่อการยอมรับนี่ ไม่ได้พิจารณาเพื่อการปฏิเสธว่ามันไม่ตาย เรื่องความตายมันมีอยู่แล้วทุกธาตุทุกขันธ์ยอมรับกันตามหลักความจริงว่านี้คือ ป่าช้าของเรา ได้แก่ธาตุขันธ์นี้เองนะ พิจารณาจนจบอันนี้แล้ว มันก็เป็นกากเมืองไป ถึงคราวมันสลายจะเราจะเรียกเป็นบุคลาธิฐานว่า พญามัจจุราชมาเอาก็ให้ไป นี่จะกากเมืองความจริงพญามัจจุราชนั้นแปลว่าอะไร ก็คือความสลายของธาตุของขันธ์ที่มันประชุมกันนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นตนเป็นตัวที่ไหนถ้าเป็นตัวก็เป็นตัวของเราเองสลายลงไป มันไม่มีอื่นใดนี่ เมื่อเรียนตามหลักความจริงนี้แล้ว อะไรจะมาหลอกลวงจิตใจเราได้ในโลกนี้ นอกจากอาการของจิตเรื่องของจิตหลอกลวงตัวเองซึ่งเป็นสิ่งจำปลอมอยู่ภายในนั้น เป็นสาเหตุให้หลอกลวงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น เมื่อสิ่งจำปลอมทั้งหลายนั้นได้ถูกชำระออกแล้วด้วยสติปัญญา ก็ไม่มีอะไรจะมาหลอก ขันธ์ก็ทราบว่าเป็นขันธ์ธาตุทราบว่าเป็นธาตุกายก็สมมุติว่าเป็นกายก็รู้ว่าเป็นกาย เวลาตายก็ทราบว่ามันจะตายอยู่แล้ว ตั้งแต่ยังไม่ตายก็ทราบไปแล้วเวลามันจะตายจริงเราจะไปหวั่นไหวที่ไหน เพราะมันเดินไปตามความจริงของปัญญาที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วนั้นแน่ นี่ท่านเรียกว่าการเปลื้องตน การสลัดสิ่งที่เป็นข้าศึกต่อตนเองออกไป พ้นจากการกดขี่บังคับ ของใจ มีกิเลสเป็นตัวสำคัญ เพราะปกติ จิตนั่นเป็นเหมือนนักโทษ ไม่ได้อยู่โดยลำพัง ต้องมีผู้ควบคุมมีผู้บังคับบัญชา มีผู้ทรมาน อยู่ตลอดเพราะอยู่ใต้อำนาจของเขา เมื่อได้สลัดปัดทิ้งหรือปลดแอกออกไป จากสิ่งเหล่านี้แล้ว เราก็เป็นอิสระเสรี พ้นจากการกดถ่วงบังคับอะไรๆทั้งสิ้น นั่นแหละท่านเรียกว่า ธรรมเสรี หรือธรรมเสรี จิตเสรีนี่ เป็นอิสรภาพ ดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะ ทำอันตรายแก่จิตใจของเราได้นะ เมื่อถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องถามหาจนความสบายความปลดเปลื้องภาระอะไรที่ว่า ลำบากลำบนมาแต่ก่อนนั้นจะมาเป็นผลให้ประจักษ์ในนี้แหละความลำบากทั้งหมด เป็นผลให้เราได้รับความเป็นอิสระ เพราะฉะนั้นความลำบากในการประกอบความเพียรจึงไม่มีอะไรเสียหายเป็นเครื่องสนับสนุนมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงจุด หมายปลายทาง นี่เป็นความลำบากที่มีคุณค่าไม่ใช่ลำบากเฉยๆลำบากด้วยการประกอบความภาคเพียรเพื่อเราเองนี้ มีคุณค่ามากอย่างนี้ จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่น่าขยะแขยงเป็นสิ่งที่ไม่น่าอิจฉาระอาใจ เป็นสิ่งที่น่าดำเนินหรือน่าทำ เพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อความหลุดพ้นจาก สิ่งกดถ่วงภายในจิตใจ ใจเมื่อถึง ธรรมชาตินั้นแล้วมันหมดปัญหาไปทุกอย่าง ไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละท่านเรียกอิสระ มีแต่ความ พูดแบบโลกก็มีแต่ความสง่างาม ความสว่างไสว ใจทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวงนี่พลิกไปแล้วว่าใจ กลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้ว ที่เราชื่อเพียงว่าติดปากก็พูดได้ว่าใจใจบริสุทธิ์ พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามหลักธรรมชาติจริงก็กลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้ว อันนี้แหละ ท่านเรียกว่าธรรมประเสริฐ ออกจากใจที่ประเสริฐพอหลุดพ้นจาก สิ่งต่ำทรามทั้งหลาย นี่มัชฌิมาธรรม ในหลักธรรมชาติ ถึงที่อันเกษม เป็นท่ามกลางอยู่ตลอดเวลา คือพอดีอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีการไม่มีสถานที่ แล้วไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอดีตไม่ต้องคิดวุ่นกับเรื่องอนาคต ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปัจจุบันนี้ เป็นธรรมชาติที่สิ้นปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้ว แม้แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ติดตัวเอง จะไปวุ่นกับอนาคตให้เสียเวลาอะไร นี่ คือความหมดกังวล ถึงที่อันเกษมท่านถึงอย่างนี้ ความคาดความหมายของคนเราก็คิดว่าไปโน้นไปโน้นไป ข้ามโลกข้ามสงสารก้าวไปโน้นเหมือนเขาไปขึ้นไปพระอาทิตย์พระจันทร์เนี่ย ความจริง มันถูกกดถ่วงที่ไหนปลดเปลื้องแล้วมันก็เป็นความเกษมเป็นอิสระขึ้นมาในที่นั่น แต่คำว่าที่นั่นนี่หมายถึงจิตเท่านั้นเราไม่ได้หมายถึงว่าที่สถานที่ต่างๆหมายถึงจุดแห่งความรู้นั่นเท่านั้น ที่ว่าที่นั่น คือจิตนั่นเป็นผู้ถูกกดถ่วง หรือกดขี่บังคับมาเป็นกี่กับกี่กันจนนับไม่ได้ แล้วมาสลัดตัวออกเสีย จากความกดถ่วงนั้นกลายเป็นอิสระจิตอิสระธรรมขึ้นมา ในความรู้อันนั้นนั่นแหละเรียกว่าที่นั่นหมายถึงที่อันนี้เอง เราตั้งเป็นสมมุติขึ้นมา ถ้าไม่ตั้งอย่างนั้นโลกมีสมมุติ พูดกันก็ไม่ทราบจะคาดจะหมายได้ยังไงจึงทำเป็นกลุ่มหมายป้ายทางไว้โดยคำพูดอย่างนี้ แต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วก็รู้กันเอง พูดเอาอย่างไรมันก็ไม่ถูก ถูกอยู่เฉพาะไม่พูดเท่านั้น ถูกอยู่โดยลำพังของตัวเองที่รู้อยู่นั้นเท่านั้นอย่างอื่นทำอะไรพูดไปอะไรมันก็ไม่ถูก ความรู้นี่แหละ ที่เรารู้อยู่เวลานี้ ถ้าว่าอาภัพ ก็คือธรรมชาตินี้เป็นผู้อาภัพ เพราะไม่มีอำนาจ ไม่มีความรู้ความเฉลียวฉลาดพอที่จะปลดเปลื้อง สิ่งที่อาภัพนั้น ออกจากจิตจิตจึงกลายเป็นจิตอาภัพไป แต่เมื่อ อาศัยการอบรมอยู่โดยสม่ำเสมอจนมี ความสามารถและฉลาดสิ่งที่อาภัพออกไป ใจนี้ก็กลายเป็นใจที่ อัศจรรย์ขึ้นมา เพราะไม่มีอะไร ที่เป็นของอาภัพ ไปเกี่ยวเนื่องหรือไปแทรกซึม ถ้าว่าอาภัพก็อยู่กับจิต ถ้าว่าประเสริฐก็อยู่กับจิต เป็นแต่เพียงว่าพลิกตัวออก เท่านั้น วันนี้การแสดงธรรมก็เห็นสมควร วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆ